สวัสดีครับ พบกับ Tiger เอ็ม ที วี อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีคนถามเรื่องตัว Hisense ที่เป็นแอร์เคลื่อนที่มานะครับ ตัวนี้ขนาดที่ แปดพัน บี ที ยู นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของมันเนี่ยครับ มีคนถามว่ามันสวิงได้ไหม เดี๋ยวผมลองเปิดเลยนะครับ อันนี้คือรีโมทที่เขาแถมมานะครับ พอเปิดปุ๊บ ด้านบนทำงานนะครับ เห็นไหมเสียง เสียงเครื่องมันจะสั่นเมื่อกี้นะครับ ลมตัวนี้เป็นลมแรงอยู่นะ เดี๋ยวดูโหมด โหมดสวิงนะครับ จากรีโมทตัวนี้ ว่ามันจะสวิงไหมลองกดมาไม่สวิงนะ ผมลองกดแล้วนะครับ ถามว่าประหยัดไฟไหม เสียงอ่ะ ถามว่าประหยัดไฟไหม อ่า ผมว่าความประหยัดไฟน่าจะประหยัดกว่ารุ่นอื่น เพราะว่ามันแค่ แปดพัน บี ที ยู ด้วย บางรุ่นเนี่ยไปถึง เก้าพัน หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยถือว่าไม่ดัง พอรับได้นะครับ เดี๋ยวเราดูมาดู speed นะครับ ผมตอบเรื่องเรื่องสวิงนะ มันไม่สวิงนะครับ รีโมทอาจจะทำมาเผื่อไว้ อาจจะใช้กับรุ่นอื่น เห็นปะ พอผมกดไปแล้ว มันไม่มีขยับ เพราะว่ามันใช้ตัวเนี้ย เป็นตัวขยับนะครับ แล้วตัวเนี้ย เห็นปะ มันมีแค่นี้เองฟังก์ชันนะครับ อาจจะเป็นรุ่นอื่น ตัวโมเดลนี้อาจจะใช้ได้กันหลายรุ่น รีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของโหมด โหมดมันมีสามโหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โหมดจะมีอยู่สามโหมด โหมด cool dry แล้วก็แฟนนะครับ พัดลม อ่า อันนี้คูลก็คือว่า สามารถตั้งเวลาได้นะครับ พัดลมตัวนี้ก็ปรับเบากับแรงนะครับ อ่า เบาปุ๊บก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะปรับ ปรับให้นั่นลง อ่า เริ่มอันนี้เบาแล้ว เสียงก็จะเงียบ ผมว่ากลางคืนอ่ะ เปิดประมาณนี้กำลังดี อันนี้ยี่สิบห้า แอร์ออกมา ถ้าลองคิดยี่สิบห้าที่คุณนั่งนั่งรถอ่ะ เพราะว่ารถบางคันก็อาจจะเปิดยี่สิบห้าถูกป่ะ หรือว่า อ่า บางบ้านเนี่ยเปิดยี่สิบห้าก็เย็นประมาณนั้นเลย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะช้านิดนึงนะครับ ตั้งเวลาตั้งเวลาผมตั้งไม่เป็นบอกตรง พอกดปุ๊บ เห็นไหม เวลามันขึ้น ตัวสีเขียว แต่เราไม่รู้ว่ามันกี่ กี่อะไรอะ กี่ชั่วโมงมันถึง on อ่ะ เพราะว่าเราต้อง time off เดี๋ยวลองปิดอ่ะ เรื่องเวลาตั้งไม่เป็น เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับ แล้วในส่วนของท่อนะครับ ที่ผมบอกนะครับ มันจะมีท่อ ท่อตัวสีขาวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการดูดลมข้างนอก มาเป่า มาเป่าไอ้นี่นะครับ เป่าคอยนะครับ ลมตัวนี้จะเป็นลมออกอ่ะ บอกผิดขอโทษนะครับ ไม่ได้ช่าง <laughs> เดา ไอ้ท่อสีสีเงินเนี่ย จะเป็นท่อที่ ดูดลมข้างนอกเข้ามาเป่าคอยล์ร้อนข้างใน นะครับ แล้วพัดลมเนี่ยมันก็จะดูดมาเป่าไอ้ตัวนี้ ลมลมเนี้ยมันก็จะมาวนมาเป่าคอยล์เย็นด้วยนะครับ เพื่อเอาลมออกไปข้างนอก นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งลมเข้ามาในห้อง ถ้าเราไม่ติดตัวของ ท่อตัวนี้ มันจะเอาลม จากในห้องไปเป่า ซึ่งลมที่เย็นอยู่แล้วเอาไปเป่า เครื่องก็ยิ่งทำงานนะครับ เครื่องก็จะไม่ตัด นะครับ อันนี้ตัดนะ เท่าที่ผม ลองดูมีการตัดของคอมเพรสเซอร์นะครับ ยังไงก็รุ่นนี้ถือว่าคุ้ม เพราะว่าถ้ากรุงเทพเนี่ย ถ้าซื้อรุ่นนี้ผมว่าคุ้ม เพราะว่ามันรับประกันสามปีแล้วมันมาซ่อมถึงที่ นะครับ โอเคเนาะ เสียงเบา ผมว่าเบานะ แต่ผมยังไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่น แต่เสียงที่ผมฟังเนี่ยผมยอมรับได้ว่ามันเบา นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องมีทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ